แล้วครับเราติดต่อกับสายของคุณตั้มได้เป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเรากันเลยครับสวัสดีครับคุณตั้ม
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณตั้มเดี๋ยวถามก่อนว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ <laughs> พอดีเมื่อวานผมวางโทรศัพท์ชาร์จไว้ด้านนอกห้องแล้วก็เผลอหลับไปครับ
ครับ อ๋อโอเคเผลอหลับไปนะคือปิดสวิตช์หลับไปเลยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้ได้คุยกันก็ขอบคุณมากๆแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวถามก่อนตอนนี้คุณตั้มโทรศัพท์มาจากแถวไหน
ครับ อยู่แถวฝั่งธนนะครับ
อยู่ย่านฝั่งธนแถวแถวเจริญนครนะ
ตรงเจริญนครครับ ครับผม
คุณตั้มอันนี้เป็นการคุยกันครั้งแรกระหว่างเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ไม่ต้องตื่นเต้นนะสบายๆเลยนะ
ครับผมครับ
แล้วปกติคุณตั้มติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ก็ฟังจาก YouTube ย้อนหลังบ้างแล้วก็สดบ้างครับผม
โอ้ขอบคุณมาก
ถ้ามีเวลาเนี่ยครับผม
ขอบคุณมากยังไงฝากติดตามรับฟังรายการด้วยนะ
ครับผม
มาคุณตั้มมาว่ากันถึงเรื่องนี้แน่นอนว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับวัด ชื่อของวัดไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ครับผม ครับผม
เอาเป็นว่าวัดเนี้ยอยู่ในกรุงเทพมหานคร
ครับผม
เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปนานแล้วหรือยังครับ
ก็ประมาณเมื่อตอนที่สมัยผมวัยรุ่นอยู่เกือบ10 กว่าปีได้แล้วครับผมตอนที่ครับผมตอนที่ผมกำลังจะ
ประมาณ 10กว่าปีนะ เดี๋ยว
เข้ามหาวิทยาลัยอะครับผม
อ๋อโอเคเดี๋ยวยังไงผมรบกวนคุณตั้มอย่างนี้เดี๋ยวคุณตั้มช่วยผมเสียงดังกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะ
ได้ครับผมได้ครับ
โอ้ประมาณนี้กำลังสวยเลย
ครับผม
มาย้อนกลับไปเมื่อ10กว่าปีที่ผ่านมาทางผีพระไปเจออะไรมาคุณตั้ม
ครับผมก็ต้องเท้าความไปก่อนตอนสมัยนั้นที่กำลังจะเริ่มเข้ามหาลัยเนี่ยพอดีว่า <coughs> คณะที่ผมจะเรียนนะครับเขาไม่เปิดรอบสมทบที่เรียนตอนช่วงบ่ายคือจะเปิดเป็นรอบปกติแล้วก็เป็น
ครับ
ภาคค่ำ
ครับ
ซึ่งทำให้ผมก็เลยต้อง drop เรียนเอาไว้ปีหนึ่งทำให้เหมือนกับว่ามันก็มีเวลาว่างอยู่คือผมก็ไปทำงานเป็น ขายโทรศัพท์
ครับ
สมัยก่อนตั้งแต่รุ่นโนเกีย
ครับ
มาใหม่ๆเลยครับ3310เนี่ยที่กำลังดังตอนนั้นเลย
ครับ
ก็ทำให้มีเวลาช่วงตอนเย็นซึ่งตอนเย็นผมกีฬาที่ชอบสมัยนั้นก็คือเล่นฟุตบอลเนี่ยครับ
ครับ
ก็เตะบอลกับเพื่อนๆตามสวนสาธารณะตามสนามทั่วไปที่เขาจะมีให้เล่นกันฟรีๆนะครับผม
ครับ
ไม่เหมือนสมัยนี้ที่ต้องเช่าสนาม
อืมอืม
ก็ เรื่องคือวันนั้นเนี่ยคือโดยปกติเนี่ยผมจะเตะบอลกับกลุ่มเพื่อนแถวบ้าน
ครับ
แล้วก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่เป็นละแวก เหมือนรู้จักกันในสนามอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งก็ถัดจากละแวกแถวบ้านผมไปอีกที่หนึ่งอะครับผม
ครับ อืม
ทีนี้ลานที่ผมจะเตะบอลเนี่ยครับมันเป็นลานที่ อยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งธน
ครับ
คือต้องข้ามสะพานไปคือผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันครับเป็นลาน
ครับ
สถานที่เตะบอลนะครับผม
อืมอืม
แต่ตอนนี้คือไม่มีแล้ว
ครับ
ก็ช่วงเวลาที่ผมใช้เวลาเตะบอลเนี่ยมันจะอยู่ช่วงเวลาสักประมาณ 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มโดยประมาณ
ครับ
คือเตะเพื่อนแถวบ้านแล้วก็จะมีเพื่อนกลุ่มที่รู้จักกับเตะบอลเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยคือเขาก็จะทยอยมาช่วงเวลาเหมือนต่อรอบเลยเป็น 2 ทุ่มผมก็เตะยืดเยื้อไปถึงบางวันก็ 5 ทุ่มเที่ยงคืน
ครับ
ทีนี้วันนั้น รู้สึก มันน่าจะเป็นคืนเดือนหงายครับผมเพราะว่าท้องฟ้ามันมืดมากเลยแล้วก็แบบพระจันทร์นี่สว่างเต็มดวงเลยที่ผมจำความได้
อืม ครับ
ก็วันนั้นผมเตะบอลกับเพื่อนโดยปกติ จนเสร็จเรียบร้อยสักทุ่ม 2 ทุ่มเพื่อนแถวบ้านก็กลับไปทีนี้ผมก็ต้องนั่งรอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่จะมาเตะด้วย
ครับ อืม
แต่วันนั้นทั้งวันคือผมนั่งรอแล้วรอเล่าก็เกือบ ตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม
อืม
ก็ไม่มีเพื่อน มาเลยสักคน
ครับ ครับ
แล้วเหมือนว่าทีมของคนอื่นที่เขาเตะบอลกันอยู่เนี่ย ก็ไม่มีตัวขาดไม่มียืมคือเขามากันครบเลยเหมือนกับแต่คือผมต้องนั่งดูเขาเล่น
อืม ครับ
เกือบ2 ชั่วโมงครับพี่แจ๊ค
อืมอืมอืม
ซึ่งด้วยความที่ผมก็เหมือนแบบยังออกกำลังกายได้เป็นที่ยังอยากเล่นอยู่
ครับ
ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า เพื่อนกลุ่มเนี้ย คือเขามีคนหนึ่ง อยู่เป็นเด็กวัดนะครับที่วัดเนี้ย
อืมอืมอืม
ก็เลย ผมก็เลยเหมือนความที่อยากเล่นมาก ก็เลยค่อยๆวิ่งจ็อกกิ้ง
ครับ
ข้ามสะพานไปเพื่อที่จะไปวัดเนี่ย
อืม
เพื่อไปตามเพื่อนมาเล่นบอล
ครับ
ทีนี้ผมก็วิ่ง เหยาะๆไปเรื่อยๆจนข้ามสะพานไปจนถึงทางเข้าวัด
อืม
ซึ่งมันก็เหมือนกับว่า บรรยากาศคือมันมืดแต่ว่ามันสว่างอะพี่เหมือนแบบ เหมือนไปอีกโลกนึงเลยครับ
ครับ
ความรู้สึกตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรคือเหมือนว่า
อา
ด้วยความที่ว่าผมอ่ะเป็นคนไม่กลัวผีแล้วก็แต่ว่า
อืม
ไม่ได้ลบหลู่อะไรเงี้ยครับผม
ครับ
คือผมก็ วิ่งไปเรื่อยๆ
อืม
ทางที่เข้าไปก็คือผ่านทั้ง เขตอภัยทานผ่านวิหารผ่านอุโบสถ
ครับ อืม
จนไปถึงตรงจุดที่เป็นเหมือนสถูปเหมือนโกศอะครับผม
ครับครับ
อยู่ด้านซ้ายมือ
อา
แล้วก็ จะมีสะพานข้ามคลองเล็กๆแต่ว่าตอนนั้นน่ะคือสมัยก่อนน่าเป็นคลองเล็กเพราะว่าแต่พอผมข้ามไปเนี่ยคือมันเป็นปูนโบกทับไปแล้วอะครับ
ครับ อืมอืม
ก็คือเหมือนได้เป็นคลองเล็กๆท่อระบายน้ำเป็นทางระบายน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็พอผ่านไป สะพานข้ามคลองมาแล้วเนี่ย ก็ จะเห็นเลยว่าจะมีกุฏิ
อืม
ของพระเนี่ยอยู่ติดติดกันหลังจากติดจากสถูปที่โกศเนี่ยครับอยู่สองกุฏิ
ครับ ครับ
หน้าต่างของกุฏิวัดเนี่ย จะเป็นทรงกลมแล้วก็เป็นเหมือนลูกกรงที่เป็นเหมือนห้องขังนักโทษเนี่ยครับ
อื
คือเป็นเหมือนโบราณเลย
มๆ ครับ
เป็นหน้าต่างโบราณประมาณนั้นแล้วก็คือมีมุ้งลวดติดอยู่ข้างใน
อืม
คือผมก็ตรงระยะที่มองเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเหมือนนาฬิกาแขวนฝาผนังตามบ้านเนี่ยครับ
ครับ
จากระยะที่ผมวิ่งพื้นแล้วก็มองแหงนขึ้นไปเนี่ย
ครับ
คือมันก็ใกล้ใกล้ประมาณสัก เมตร2 เมตรได้
อืม
ทีนี้ก็ผมก็เหลือบก็คือวิ่งไปตามปกติก็มองข้างทางมองเลยก็เหลือบไปที่ หน้าต่างบานแรกก่อน
อา
ก็ไม่มีอะไร
อา
แต่พอ ผ่านไปกุฏิที่สองหน้าต่างบานที่สองเนี่ยคือมันเป็นเหมือนว่ามีคนอ่ะ ถือไฟฉายส่องที่หน้าเนี่ยครับ
อืม ครับ
มาเหมือนมาดูว่าเหมือนลุกขึ้นมาหรือว่าเขาอ่านหนังสืออยู่สักอย่างเนี่ย
อืม
มาดูว่าใครมาทำอะไรแถวนี้คือผมก็วิ่งวิ่งไปก็จ็อกกิ้งมาครับมันก็มีเสียงฝีเท้าเหมือนกัน
ครับ ครับ
เขาคงแบบลุกขึ้นมาดูว่าใครหรือเปล่า
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะผมก็ เหมือนมันแวบขึ้นมาในใจเอะใจขึ้นมาว่าเอ๊ะ
อืม
ทำไม คนที่เขาดูผมอ่ะที่แสงเหมือนแสงไฟฉายส่องหน้าเหมือนมีคนเอาไฟฉายส่องหน้าทำไม
อืม
แสงนั้นมันแปลกๆคือเหมือนแบบว่ามันเต็มบานหน้าต่างเหมือนแสงออร่าที่มาจากตัวเขามันแผ่ไป
อืม อืม อา
เต็มบานหน้าต่างเลยครับพี่ผมก็คือ
คือมันใหญ่กว่าแสงกระบอกไฟฉายปกติใช่ไหมเออๆๆ
ใช่ครับ ใช่อย่างกระบอกไฟฉายก็คือมันจะมีเป็นเงามืดมีอะไรเป็นเฉียงๆใช่ไหมครับอันนี้คือมันเต็มบานกลมนะครับ
ครับ อา อืมๆๆ
ผมก็เริ่มแปลกคือมองเขาโครงหน้าครับคือเป็น ตาจมูกปากเนี่ยแต่คือเราเห็นไม่ชัดเป็นเหมือน ลักษณะมันจะเหมือนคล้ายๆ
อืม
หุ่นที่เอาไว้รองเสื้อครับพี่
ครับ
คือเป็นตาจมูกปากเป็นอย่างนั้นเลยแต่ว่าแสงมันสว่างมันกบ
ๆอา ครับ
แสงเหมือนแสงไฟฉายครับผม
อืมๆ
ก็เหมือนระหว่างที่ผมมองเห็นปุ๊บก็ วิ่งผ่านไป
อา
น่าจะอึดใจหนึ่งประมาณ5 วินาทีได้
ครับ
มันก็มีความคิดแวบเข้ามาว่า สิ่งที่เราเห็นน่ะมันคนหรือผี
เออ
คือมันแวบเข้ามาไงพี่
ครับ
แล้วเสร็จก็ยังไม่คิดอะไรอีก จน กุฏิที่เพื่อนผมจะไปเนี่ยมันเป็นทางตรงตรงจากนั้นไปอีกประมาณสัก3 กุฏิ
ครับ
มันก็คือสุดแล้วเป็นกุฏิสุดท้าย
ครับ
ซึ่ง กุฏิของเพื่อนคนนี้ผมเคยมาก่อนในครั้งเดียวผมเลยจำไม่ได้ครับใครครับขารู้แต่ว่าอยู่
อืม
หลังสุดท้ายแต่จำทางที่ก่อนจะไปถึงไม่ได้
ครับ
ก็พอถึงเลยจากตรงนั้นไปเหมือนมันก็ตกอยู่ในภวังค์ครับพี่แจ็คว่าเอ๊ะ
อืมๆ
กุฏิเพื่อนยังไหนจังหวะมันเป็นทางแยกที่มีตรงแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ครับ
ทางที่เลี้ยวซ้ายเนี่ย ถนนตรงเส้นทางนั้นมันเป็นทางตรงยาวเลยครับแล้วก็มีแยกซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่ประมาณเกือบ8
อืม
ซอยได้
ครับ
ไกลสุดเลยแล้วก็มีต้นไม้ปลูกข้างทางเหมือนแบบยาวเลย
อืม ครับ
เหมือน อยู่ในภวังค์ผมก็เลี้ยวซ้าย
อา
อัตโนมัติเลยก็เลี้ยวซ้ายวิ่งไปประมาณเกือบจะ
อา
ซอยแรก
อา
ก็มีรถกระบะ เลี้ยวมาผมก็ไม่ได้สนใจผมว่าหลบข้างทาง
ครับ ครับ
สักพักรถกระบะคันนี้ก็บีบแตรแป้น
อืม
เพื่อนผมก็ ชะโงกหน้าขึ้นมาก็เรียกผมเอ้า
อา
ไปไหนอะไรเงี้ยผมก็เหมือนแบบหลุดจากภวังค์
อาๆอ๋อเป็นเพื่อนขับรถกระบะมา
ใช่ครับผม
อาๆๆครับ
มาจากอีกซอยหนึ่งคือให้เดี๋ยวผมแทนเพื่อนคนนี้ชื่อบีแล้วกันครับผม
ครับ
ก็บีก็ถามว่าเอ้าตั้ม ไปไหนอะไรเงี้ยผมบอกก็จะมาชวนไปเตะบอลเนี่ยเห็นไม่มาเนี่ยไม่มาเลยอะไรเงี้ย
อา ครับ อา
ปุ๊บเสร็จเพื่อนก็บอกอ๋อไปธุระมาเอ้า
ครับ
ต่อไปไหนมาขึ้นรถก่อน
ครับ
ก็เรียกผมขึ้นไปที่รถแล้วก็ เพื่อนก็ขับมาแล้วก็ไปกลับรถตรงนั้นแล้วก็ไป กลับรถตรงหน้าต่างที่ผมเจอแต่ว่าตอนเนี้ยคือผมก็เหมือนแบบเริ่มระแวงแล้วผมก็มองไปที่หน้าต่างมันไม่มีแล้วพี่มัน
อืม ครับ
เป็นมืดหมดเลย
อาๆ
ผมก็เก็บความสงสัยไว้แต่ไม่ได้ถามหรือบอกให้เพื่อนรู้เพื่อนก็ไปจอดอะไรก็คุยสัพเพเหระอีกสักประมาณ
ครับ
5-10 นาทีผมก็ขอตัวกลับบ้านก่อนเพราะมันดึกแล้วก็ประมาณเกือบ 5 ทุ่มครึ่งแล้วครับพี่
อืมๆ
ทีนี้ตอนจะกลับเนี่ยผมก็เลย ต้องเลี่ยงไปอีกทางหนึ่งคือไปอีกเส้นหนึ่งที่อ้อมวัดไปหน่อย
ครับ อา
กลับบ้านก็คือสามารถเดินกลับบ้านได้ครับไม่ไกลมาก
ครับ อืม
ทีนี้วันรุ่งขึ้นก็เป็นกิจวัตรประจำวันปกติก็คือ 5 โมงเย็นที่ต้องไปเตะบอล
ครับ
ทีนี้เพื่อนคนที่อยู่กลุ่มเนี้ย เป็นอีกคนหนึ่งให้ชื่อว่าเอแล้วกันครับ
อืม ครับ
เอเนี่ยก็มารับผมวันเนี้ยมารับผมแต่เย็นเลยแต่หัววันเลย 5 โมงเนี่ยมาถึงบ้านเลย
อา อา ครับ
มารับเสร็จผมก็เลยเล่า ให้เอฟังว่าผมเจออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
เพื่อนชื่อเอก็บอกว่าคงมีคนแกล้งแล้วมั้ง
ครับ
มันไม่มีหรอกอะไรเงี้ยโอ้ยผีเผลอมีไหนก็เหมือนแบบพูดเหมือนแบบไม่เชื่อไม่อะไรเงี้ยไม่มีหรอก
อา
จนก็เลยบอกงั้นอย่างนี้ ถ้าไม่สบายใจก็เดี๋ยวไปหาบีกันแล้วลองถามบีดู
ครับ
เสร็จแล้วก็ ตอนท้ายมอเตอร์ไซค์ขับ ไปจอด
อืม
ที่หน้ากุฏิ
ครับ
ของบีก็เรียกบีออกมาก็คุยก็เลยคุยกัน3 คนก็เล่าบอกเมื่อวานเนี่ยตั้มมันเจออย่างนี้นะ
อา
อย่างนี้อย่างนี้ บีก็บอกโอ้ยมีคนแกล้งแล้วมั้งไหนต่างบ้านไหนพาไปดูซิ
อา อา อาๆๆ
พอพูดจบปุ๊บเขาก็บีเขาก็กอดคอผมเดินด้วยกันเนี่ยกอดคอแล้วก็พาไป
ครับ ครับ
ก็เดินไปเรื่อยๆจนถึงแยกตรงนั้นที่ผมเลี้ยวซ้ายไป
อืม
ผมก็เห็นหน้าต่างละผมก็เลยเหมือนแบบพยักหน้าแบบพยักไม่กล้ามือชี้ครับพยักหน้าไปทางหน้าต่างนั้นนะบอก
อาๆๆ อา
เหมือนกำลังคุยกันอยู่เงี้ยกอดคอว่าเนี่ยเขาแกล้งแล้วไม่มีหรอก
ๆครับ
พอพยักหน้าไปที่หน้าต่างอันนั้นเสร็จ ไอ้บีนี่คือแบบ
อา
อาการที่แบบกำลังเล่นกำลังอะไรหยอกล้อผมอยู่นี่คือแบบ
อา อา
มันนิ่งมาเลยพี่แล้วก็ล็อกคอผมแบบแน่นเลยเหมือนล็อกเลยปุ๊บ
ครับ อืม
แล้วก็ล็อกให้หันหลังกลับ
ครับ
แล้วก็รีบเดินกลับมาตรงหน้ากุฏิที่มันอยู่ แล้วมันก็เลยพูดขึ้นมาว่า สิ่งที่เห็นเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่คนนะ
อืม อืม
คือกุฏิเนี่ย
ครับ
เคยมีพระ
อา
ภิกษุรูปก่อนหน้านี้ครับเขาโดนไฟคอกตายไปหนึ่งลูก
ครับ อา อืม
แล้วก็พอ เวลาผ่านไปเนี้ยคือกุฏิก็ยังไม่ได้ปิดอะไรนะครับพี่แล้วจนมีพระภิกษุมาอยู่รูปหนึ่ง
ครับ อา
แล้วก็โดนไฟคอกซ้ำอีก
ครับ
ทีเนี้ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าโบกปูนทับปิดไปเลยครับผม
เฮ้ย หมายถึงว่ากุฏินั้นเนี่ยคือลักษณะของพระที่โดนไฟคลอกทั้งสองรูปกุฏินั้นไฟไหม้เหรอ
ครับ ใช่ครับผมแต่ว่าเหมือนกับว่าไม่ข้างในอะครับผม
เออ เฮ้ย
ครับผม
เออ
ไม่จากข้างในคือเสียข้างในครับผม
ครับ ครับแล้วที่บอกว่าโบกปูนทับ
ก็คือ ปูนข้างนอกอะไรนี้คือยังสภาพเดิมอยู่
โบกปูนทับหมายถึงว่าโบกปูนทับปิดตาย
จากข้างในครับผม
เหรอ
คือข้างในก็เหมือนแบบโบกปูนเป็นตันเลยครับผม
เออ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 
เป็นสองชั้นเนี่ยครับ
ครับ
ครับผมทีนี้ผมว่าก็อึ้งไปปุ๊บหนึ่ง
อืม
<coughs> ผมก็เลยเหมือนว่า ขอพี่ดูอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ซึ่งพอผมมองเห็นหน้าต่างอันนั้นก็คือมันเป็นปูนจริงๆครับเป็นสีขาว
อา อา
ข้างใน
ครับ
คือ เป็นโบกปูนเลยแล้วผมก็เลยอ้าวแล้วสิ่งที่ผมเห็นเมื่อวาน
อืม ครับ
คืออะไรอะไรเงี้ยครับผม
เอ อๆๆคือแน่นอนว่าเพื่อนชื่อบีคนนี้เขารู้ดีสุดแล้วเพราะเขาเป็นเด็กวัดอยู่ในนั้นถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับผม
เออจะต้องรู้แล้วว่าตรงไหนมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกที่บีไม่เชื่อคิดว่าเฮ้ยโดนแกล้งไม่คิดว่าจะเป็นกุฏิหลังนี้มั้ง
ใช่ ครับผม ครับผมใช่ครับผม
ใช่ไหมเออ
ใช่
เออ
แล้วทีนี้พอปฏิดตลอดเรื่องราวเล่าให้ฟังหมดแล้วเนี่ยบีก็เลยบอกว่า
ครับ
ตอนที่ผมวิ่งเลี้ยวไปตรงแยกที่เขาขับรถกระบะออกมาเนี่ย
ครับ
<coughs> ก่อนหน้านี้เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
อา
เพิ่งจะมีคนมาผูกคอตายเป็นเหมือนคนเร่ร่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮ อ๋อ
ครับผมเขาบอกเนี่ยเพิ่งเนี่ยเหมือนแบบ
เหรอ
ก่อนมาเนี่ยอาทิตย์นึงเนี่ยมีคนมาผูกคอตายเนี่ยแล้วก็เนี่ยเพิ่งเผาศพเอง
อา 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 แล้วเราตอนที่เราเดินไปอะคุณตั้มตอนที่เราเดินไปที่ก่อนที่เพื่อนจะขับรถมาเห็นเนี่ยเราเดินไปถึงจุดที่เขาผูกคอตายยัง
แล้วก็เหมือนแบบเมื่อ ครับผม ครับ ใกล้ครับใกล้จะถึงแล้วครับ
โอ้โฮเหรอ
อีกนิดนึงก็ต้นไม้แล้วคือตอนนั้นน่ะ
แต่ตอนที่เราเดินไปเนี่ยเราไม่รู้ตัว
ครับผม ไม่รู้ตัวเลยครับจิตเหมือนแบบมันหลุดจากภวังค์ไปเลยพี่เพราะเหมือนแบบกำลังนึกอยู่ว่าคนหรือผีแล้วก็เหมือนแบบ
เออ อืม
ไม่ได้สนใจอะไรพี่เหมือนแบบ
อา
เลี้ยวไปอัตโนมัติก็คือถ้าเพื่อนไม่มาคือผมก็คงวิ่งตรงไปเรื่อยซึ่งไม่รู้ว่าจะตรงไป
อา
ตรงไหนครับ
เออๆครับ
เหมือนเพื่อนมาบีบคอปุ๊บผมหลุดจากภวังค์ตรงนั้นเลยใช่ครับผม
หลุดเลยเออ ครับ เออ
ครับผม
นะคือทั้งหมดทั้งมวลที่คุณตั้มเล่ามานะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันดลบันดาลมาแล้วว่าวันเนี้ยคุณตั้มจะไม่ได้เจอเพื่อนเพื่อนไม่มาแล้วไม่มีทีมให้เล่นผลสุดท้ายก็ต้องจะไปหาเพื่อนก็ต้องผ่านทางเนี้ย
ครับผม ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
เออนะฮะ
ครับผม แล้วอันเนี้ยเรื่องเนี้ยเป็นเรื่อง ผี
ครับ
เรื่องแรกครั้งแรกที่ผมเจอแล้วผมเชื่อว่าผีมีจริงคือผมไม่เคย
ครับ
แบบว่าไม่เคยเจออะไรเงี้ยครับผมเคยได้ยินเสียงเคยมีคนเล่าให้ฟัง
ครับ อืม อืม
เพราะก่อนหน้านี้ก็จะมีที่ผมเจอคือเหมือนว่าเป็นเหมือนว่าหางตาอย่าง
ครับ อืม
ไปที่ทำงานของคุณอาเนี่ยครับตอนสมัยผมเรียนม.1เนี่ย
ครับ ครับ
จะเข้าห้องน้ำแล้วก็
อืม
เหมือนกับว่าห้องน้ำผู้หญิงที่เปิดประตูไว้เนี่ยคือผมเห็นเป็นผู้หญิง
ครับ
ใส่ชุดไทย
อืม
ยืนหันหน้าให้กระจกแต่ว่าในกระจกอ่ะไม่มีเงา
ครับ
เขาคือแต่มันเป็นเห็นจากหางตาผมอะไรเงี้ยผมเลยยังไปถามอาผมอยู่เลยว่า
อา อาๆครับ
เป็น มีงานแฟนซีเหรอมีงานปีใหม่เหรออะไรเงี้ยอาผมก็ยังบอกว่าไม่มีนะอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังเขาบอกว่าน่าจะเป็นเจ้าแม่ที่เหมือนเจ้าที่อะครับเขานับถือเป็นเจ้าแม่ที่นั่นอะไรเงี้ยคือจะเห็นเป็นประมาณอย่างเงี้ยแต่ครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นจะเต็มเจอกับตัว
อืม ครับ อืม ครับ อืมๆ เออ นะคนเราอะ
ก็เลยทำให้แบบเชื่ออย่างเงี้ยครับ
อืมดวงมันจะเจอคุณตั้ม
ใช่ครับเหมือนมันเป็นจังหวะพอดีแบบดวงที่จะเจอครับ
นะ ใช่ๆถูกต้องอาได้ครับคุณตั้มนั่นคือเรื่องของทางผีพระที่ไปเจอมาเมื่อ10กว่าปีที่ผ่านมานะ
ครับผมครับ
ได้ครับคุณตั้มยังไงขอบคุณมากๆที่คืนนี้มาถ่ายทอดเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับผมยินดีครับ
นะ ครับผมขอบพระคุณมากคุณตั้ม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ